หลวงปู่กับพญานาค เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเคยเล่าไว้เมื่อหลายปีก่อน สมัยก่อนระหว่างที่ปู่ผมนั่งคุยเล่นกับหลวงปู่อยู่นั้น ท่านได้ถามขึ้นมาว่า อยากรู้ไหมว่าเวลาคนข้างล่างขึ้นมาข้างบน จะลักษณะยังไง หลวงปู่จะเรียกพญานาคว่าคนข้างล่าง พอปู่ผมได้ยินดังนั้นจึงรีบตอบไปว่าอยากรู้ ท่านจึงบอกว่าเขาจะแต่งตัวเหมือนชาวบ้านนี่แหละ แต่จะมีลักษณะพิเศษคือ จะสวมข้อเท้าหรือข้อมือหรือแหวน ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา พอปู่ผมได้ฟังดังนั้นจึงตั้งตาคอยดูว่า มีใครมีลักษณะตามที่หลวงปู่ท่านว่าไว้ แต่หลังจากนั้นได้มีผู้ชายคนหนึ่งลักษณะตรงตามที่หลวงปู่ว่าไว้มากราบหลวงปู่ พอตอนจะกลับปู่ผมได้แอบเดินตามชายคนนั้นไป แต่ปรากฏว่าชายคนนั้นได้เดินผ่านต้นไม้ต้นหนึ่งภายในวัดแล้วหายไปต่อหน้าต่อตาปู่ผม ปู่ผมจึงได้รีบไปเล่าให้หลวงปู่คำพันธ์ฟัง พอท่านฟังเสร็จก็หัวเราะและบอกว่าเขาเห็นเราอยากเห็นเลยมาแสดงให้เห็น และท่านยังสอนอะไรต่างมากมายแล้วมักจะถามว่าเห็นแล้วใช่ไหม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเห็นอะไร เพราะปู่ไม่ได้บอกไว้ แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านบอกให้ทำประจำถึงแม้ท่านจะไม่อยู่แล้วคือ ให้หมั่นภาวนาบ่อยๆ และท่านยังได้จดคาถาต่างๆมากมายไว้ให้ปู่ผมได้ฝึกภาวนา และยังได้จดคาถาทำปฐวีธาตุไว้ให้2ฉบับ แต่ปู่ผมไม่เคยลองทำเลย เพราะไม่อยากทับรอยอาจารย์ เรื่องเล่าจากลูกศิษย์หลวงปู่คำพันธ์โคสะปัญโย ขอบคุณครับ